สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live ครับวันนี้วันเสาร์เช้าวันเสาร์วันที่หนึ่งพฤศจิกายนแล้วนะครับ เหลืออีกสองเดือนจะสิ้นปี ไตรมาสสี่เนี่ยสามเดือนสุดท้ายของปีนี้เศรษฐกิจเราจะโตแค่ไหน ตรงนี้เป็นคำถามใหญ่ มีคอลัมน์ในบางกอกโพสต์ ดรชาติชัยภารุสุขเขียนไว้เรียกเราบอกว่าตอนนี้ไทยเราเป็น the sick man of ASEAN เลยครับ เป็นคนป่วยแห่งอาเซียน ตำแหน่งนี้ไม่ดี ไม่ควรจะมีเราไม่ควรจะเป็นคนป่วย แล้วคนป่วยในอาเซียนแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราจะโตต่ำที่สุดสุขภาพทางเศรษฐกิจเราจะแย่ที่สุด ใน อาเซียน และเราไม่ได้คิดเองหรือไม่ได้อยู่ดีๆสร้างดราม่าขึ้นมา ไอ เอ็ม เอฟ ครับ ไอ เอ็ม เอฟ เขาวิเคราะห์อาเซียนเศรษฐกิจปีนี้เนี่ยดูตารางนี้สิครับ เขาบอกว่าประเทศไทยจะโตต่ำที่สุด นี่แหละครับนอกจากบรูไนบรูไนก็มีปัญหาก็มีเรื่องน้ำมันแล้วเขาก็มีโครง ปัญหาโครงสร้างแต่ว่าบรูไนเนื่องจากประชากรไม่กี่แสนคนเนี่ยฉะนั้น ไม่สามารถเปรียบเทียบเขาเป็นประเทศร่ำรวยเรื่องน้ำมันอยู่แล้วนะครับ แต่ของเราเนี่ย ไอ เอ็ม เอฟ ให้ปีนี้เราโตแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงแม้ว่าล่าสุดเมื่อวานนี้ มีคำวิเคราะห์จากคุณวินิตวิเศษสุวรรณภูมิผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังท่านใหม่ คุณวินิตบอกว่าโอ้โครงการคนละครึ่งนี่และการส่งออกที่ดูดีขึ้นนี่อาจจะทำให้ จี ดี พี เราทั้งปีปีนี้โตได้ สองจุดสี่ เดิมอยู่ที่ สองจุดสอง แต่ ไอ เอ็ม เอฟ ยังให้เรา สองจุดศูนย์ ทีนี้ย้อนกลับไปดูกลับไปดูชาติอีกที จะเห็นว่าประเทศอื่นเขาโตขนาดไหน เวียดนามครับ หกจุดห้า ครับ ฟิลิปปินส์ ห้าจุดสี่ อินโดนีเซีย สี่จุดเก้า กัมพูชา สี่จุดแปด สิงคโปร์ สามจุดสอง สิงคโปร์ สองจุดสอง ไทยได้สอง สิงเขมรได้ สี่จุดห้า เอา สามจุดสอง ดังนั้นเราจะเห็นเลยว่าเอาการสูงสุดเนี่ยคือเวียดนามเนี่ย หกจุดห้า และที่ต่ำที่สุดยังดีกว่าเรานี่สิงคโปร์ แต่สิงคโปร์นี่ จี ดี พี ยอดรวมเขาใหญ่กว่าเรา ดังนั้นนี่คือคำถามใหญ่เลยครับ ว่าตกลงเราจะเป็นคนป่วยของอาเซียนหรือเปล่า แล้วน่ากังวลมาก คุณอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรี และคุณเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรัฐมนตรีคลัง บอกว่ายังไงยังไงไตรมาสสี่เดิมทีเนี่ยคิดว่าจะโตแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ คุณเอกนิติบอกว่ายังไงยังไงเราต้องให้มันดีกว่า ศูนย์จุดสาม ครับสำหรับไตรมาสสี่นะ ทั้งปีมันจะได้โตเกิน สอง จุดสอง ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ดูเหมือนว่าทางคุณวินิต ผู้อำนวยการสสคนี่แหละ ในฐานะเป็นโฆษกกระทรวงการคลังบอกว่าเศรษฐกิจปีหกแปดทั้งปีนะ ทั้งปีเนี่ยนะคาดว่าจะโตที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าช่วง คาดการณ์ คือตั้งแต่ต้นปีมาแล้วคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ตั้งแต่ หนึ่งจุดเก้า ถึง สองจุดเก้า ปรับเพิ่มจาก ประมาณการครั้งก่อน เมื่อเดือนกรกฎาคมหกแปดที่ สองจุดสอง ตอนกรกฎาคมเราบอกปีนี้ทั้งปีเฉลี่ยเราจะได้ สองจุดสอง พอรัฐบาลคุณอนุทินมาคุณเอกนิติมา ฐานะเป็น รองนายกฝ่ายเศรษฐกิจบอกว่ามันต้องดีกว่า สองจุดสอง แล้วตอนนี้เขาตั้งไว้ สองจุดสี่ แต่มันเหลืออีกสองเดือนนะครับ แล้วจริงๆเรื่องคนละครึ่งจะกระตุ้นได้เท่าไหร่เศรษฐกิจโตเท่าไหร่นั่นเป็นเรื่องที่ต้องคิดหนักพอสมควร แนวโน้มดีครับ แต่จะดีถึงขั้นที่จะยก เศรษฐกิจทั้งแผงขึ้นมาได้ ศูนย์จุดสอง หรือไม่เออตรงนี้น่าคิด บอกว่าที่บอกที่คุณวินิตบอกว่าทั้งปีจะโตได้ สองจุดสี่ มากกว่าเดิม สองจุดสอง เนี่ย เป็นผลจากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐ ในช่วงปลายปีคาดว่าจะกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศให้ขยายตัวได้ดีในไตรมาสสี่ปีหกแปดเช่นโครงการคนละครึ่ง plus ส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศ และ ภาคการส่งออกที่ยังขยายตัวได้ดีอย่างต่อเนื่อง ส่งออกยังได้ดีอย่างต่อเนื่อง ปีหกเก้า คาดว่าเศรษฐกิจจะขยายตัวลดลงเหลือสองปีน่าจะแย่กว่าปีนี้นะครับ ฉะนั้นต้องตั้งหลักให้ดีๆธุรกิจก็ดีธุรกิจเล็กธุรกิจกลางธุรกิจใหญ่ การใช้จ่ายส่วนตัวของทุกครอบครัวก็ต้อง ระมัดระวังนะครับ บอกว่าคิดว่าปีหน้าจะโตแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ช่วงคาดการอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้า เป็นผลจากการเร่งส่งออกปีหกแปดปีหกแปดนี้เร่งส่งออกมากตัวเลขมันก็เลยสูงขึ้น แล้วพอเจอของจริงมันก็จะเริ่มลงมาทีนี้มันก็จะปรากฏผลว่ามันลงมาในปีหน้าที่ส่งออกล่วงหน้าเพราะหนีภาษีทรัมป์ไงครับ คาดว่ามูลค่าส่งออกสินค้าจะหดตัว ปีหน้านะครับหดตัว หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คาดว่าภาคการท่องเที่ยวจะฟื้นตัว โดยจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้าไทย สามสิบห้าจุดห้า ล้านคน เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้า คือเข้าใจว่า สามสิบห้าจุดห้า ล้านเนี่ยคุณวินิตพูดถึงปีนี้ ทั้งปีนะครับ สามสิบห้าจุดห้า ล้าน เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้า ประกอบกับจะมีการจัดงานสำคัญต่างๆ เช่นมหกรรมพืชสวนโลกและการประชุมประจำปี อ๋อของนี่ของปีหน้าละเพราะปีหน้าไทยเราจะเป็นเจ้าภาพ ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็ World Bank ส่วนการบริโภคภาครัฐคาดว่าจะขยายตัว ศูนย์จุดแปด ลงทุนภาครัฐจะขยายตัว ห้าจุดหก และลงทุนเอกชน จะขยายตัวที่ หนึ่งจุดเจ็ด การ ขยายตัวเอกชนยังต่ำอยู่พอสมควร ทีนี้คอลัมน์ของดร.ชาติชายที่เขียนในบางกอกโพสต์เนี่ย ที่พาดหัวเรื่อง Thailand Now the Sick Man of ASEAN เนี่ย ท่านเริ่มต้นด้วยพูดถึงแรงบันดาลใจบอกว่าที่เขียนเนี่ยมาจาก World Economic Outlook เดือนตุลาของ ไอ เอ็ม เอฟ นี่แหละที่ผมพูดถึง ซึ่ง ไอ เอ็ม เอฟ รายงาน World Economic Outlook คาดการณ์ว่าอัตราเติบโต จี ดี พี ของไทยในปี สองพันยี่สิบหก ปีหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก เปอร์เซ็นต์ นี่เขาพอกันกับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังของกระทรวงการคลัง ซึ่งว่าปีหน้าจะเหลือสองนะสองนี่ยังถือว่ามองโลกในแง่ดีนะครับ ไอ เอ็ม เอฟ ให้ หนึ่งจุดหก นะครับปีหน้า ซึ่งเป็นอัตราต่ำที่สุดในกลุ่มอาเซียน สิบ ประเทศ และต่ำเป็นอันดับสองในเอเชีย รองจากญี่ปุ่น ทั้งเอเชียเราก็ อยู่ บวยนะครับ รองจากญี่ปุ่น ดร.ชาติชายบอกว่า มองว่าบทความคนป่วยแห่งอาเซียนอาจจะเกินจริงไปบ้าง คือพูดนั้นมันเวอร์นิดหน่อยเพื่อเตือนสติคนไทย แต่ก็ยอมรับว่าเศรษฐกิจไทยอยู่ในภาวะโคม่า อ้าว ถ้าอยู่ในโคม่า <laughs> ไอ้คำว่า คนป่วยแห่งอาเซียนนี่ก็อาจจะไม่เกินเลยความจริงเท่าไหร่นะ และ ต้องการการพลิกฟื้นอย่างเร่งด่วน ดร.ชาติชายเตือนนะว่าการโฆษณาชวนเชื่อทางการเมือง การแก้ไขเล็กๆน้อยๆจะไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ทางออกที่แท้จริงจะยากลำบากและเจ็บปวด ปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องเจ็บปวด วิกฤตเศรษฐกิจสามประการคืออาการของคนป่วยเนี่ยคือ หนึ่ง การเติบโต จี ดี พี ต่ำ ปัญหาของเติบโต จี ดี พี ของไทยถูกคาดการณ์จะยังคงต่ำที่สุดในภูมิภาคไปจนถึงอย่างน้อย สองพันสามสิบ โอ้โห แต่งั้นนี่น่าอันตรายนะครับ สองพันสามสิบ นี่ก็คืออีก ห้าปีข้างหน้านะ จะโตต่ำไปให้อีกห้าปีเหรอครับ ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นคำเตือนของดร.ชาติชายในคอลัมน์นี้ก็บอกเราว่า เฮ้ย ต้องทำอะไรแล้ว คุณต้องทำอะไรแล้วคุณปล่อยไปไม่ได้แล้วจะปล่อยให้เราต่ำไปห้าปีนี่ทั้งทั้งที่รู้เนี่ยนะ แสดงว่าคุณไม่รับผิดชอบแล้ว ตัวเลขคาดการณ์ ไอ เอ็ม เอฟ บอกว่า จี ดี พี nominal จี ดี พี เฉลี่ยของไทยในช่วง สองพันห้าสิบ ถึง สองพันสามสิบ จะอยู่ที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และอัตราการเติบโตจริง คือมันมี nominal กับ real real จี ดี พี ลบไอ้เงินเฟ้ออะไรต่างๆออกเนี่ยหรือเพียวๆจริงๆเนี่ย ของไทยเราเฉลี่ย จากนี้ไปห้าปีจะอยู่ที่ปีละ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่ำที่สุดเมื่อเทียบกับประเทศหลักในอาเซียน หนึ่งจุดแปด เท่านั้นนะ ผลกระทบ คือภายในปี สองพันสามสิบ นั้นไทยจะถูกคาดการณ์ว่าจะตกลงจากประเทศเศรษฐกิจใหญ่อันดับสามอาเซียนเป็นอันดับที่ห้า แต่งั้นถ้าเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านล่ะ เปรียบเทียบกับเพื่อนบ้าน เอา nominal นะ nominal growth จี ดี พี เนี่ย สองพันสามสิบห้า ถึง สองพันสามสิบ นี่คือ ไอ เอ็ม เอฟ ก็รายงานนะ ฟิลิปปินส์จะอยู่ที่ แปดจุดห้า อินโดนีเซีย เจ็ดจุดสาม เวียดนาม หกจุดสาม มาเลเซีย หกเปอร์เซ็นต์ สิงคโปร์ สี่จุดสาม นี่เฉลี่ยห้าปีเลยนะ ไทยอยู่อยู่ที่ สองจุดแปด เท่านั้น สูงสุดฟิลิปปินส์ แปดจุดห้า อินโดนีเซีย เจ็ดจุดสาม เวียดนาม หกจุดสาม มาเลเซีย หกจุดศูนย์ สิงคโปร์ สี่จุดสาม ไทยเหลือ สองจุดแปด นั่นคือวิกฤตแรกคือ จี ดี พี โตต่ำ สอง ดรชาติชายบอกวิกฤตที่สองคือหนี้สินสูงครับ แล้วก็หนี้เสียที่ถูกซ่อนเอาไว้ ดรชาติชายใช้คำว่า high and bad debt and hidden เอ็น พี แอล เอ็น พี แอล มีแต่ซ่อนเอาไว้นะ ปัญหาคือหนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี ของไทยสูงถึง แปดสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ สูงเป็นอันดับเจ็ดของโลก ที่น่ากังวลคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เป็นหนี้ที่ไม่ใช่สินเชื่อที่อยู่อาศัย non mortgage debt ซึ่งดรชาติชายบอกสูงเกินกว่าที่ลูกหนี้จะชำระคืนได้ คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เป็นหนี้ที่ไม่ใช่สินเชื่อที่อยู่อาศัยนะ ถ้าสินเชื่อที่อยู่อาศัยเนี่ยมันยังพอไปกระตุ้นการสร้าง ก่อสร้าง แต่ถ้ามันไม่ได้อยู่ในสินเชื่อที่อยู่อาศัยมันเป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้เนี่ย หรือไม่ไม่ productive ทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยมันตาย มันเป็นหนี้ตาย ไม่ช่วยอะไรเลย ก็บางทีคนเราเป็นหนี้เนี่ยถ้าเอาไปทำสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์เนี่ย ก็จะได้นะ แต่ว่า ถ้าหากมันเป็นหนี้ที่ ไม่ใช่สินเชื่อที่อาศัยเป็นเป็นอย่างอื่น สูงเกินกว่าที่ลูกหนี้จะชำระคืนได้ เพราะไม่รู้รายได้จะมาจากไหน ฉะนั้นถ้าวิเคราะห์หนี้เนี่ย ดรชาติชายคำนวณว่าถ้าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ไทยต้องมีการเติบโต จี ดี พี ถึง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อจะสามารถครอบคลุมดอกเบี้ยเท่านั้น คือถ้าเอาแค่สามารถจ่ายดอกเบี้ยได้เนี่ย เราต้องโตที่ สี่จุดแปด นะแต่จริงๆเท่าไหร่ ไอ เอ็ม เอฟ เราโตแค่ สองจุดแปด ฉะนั้นก็หนี้ก็บานสิ แล้วก็คุณชาติชายบอกด้วยว่า ไทยเรา ถ้าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ไทยต้องมีอัตราเติบโตของ จี ดี พี ถึง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เพียงเพื่อจะสามารถครอบคลุมภาระดอกเบี้ยเท่านั้นซึ่งเป็นอัตราที่ประเทศไทยไม่สามารถทำได้ด้วยนะ ไอ้ สี่จุดแปด เป็นไปไม่ได้ และประเด็นหนึ่งคือการซ่อนปัญหา ทิ้งไว้ใต้พรม โดยที่ดรชาติชายบอกว่าธนาคารพาณิชย์และธนาคารแห่งประเทศไทยกำลังช่วยซ่อนตัวเลข เอ็น พี แอล โดยรายงาน เอ็น พี แอล ในภาคเอกชนอยู่ที่ สองจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าดรชาติชายเชื่อว่าอัตราที่แท้จริง เอ็น พี แอล อยู่ที่ ยี่สิบ กว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหมันห่างกันขนาดนั้นเลยเหรอ ธนาคาร พาณิชย์และธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่า หนี้เสียภาคเอกชนอยู่ที่ สองจุดแปดสาม แต่ ดรชาติชายคอลัมนิสต์บางกอกโพสต์บอกว่า อัตราที่แท้จริงควรจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่า เพราะมีการปรับโครงสร้างหนี้ที่กำลังจะเสียให้กลายเป็นหนี้ดีซึ่งเป็น ภาพภาพลวงมากกว่า ผลกระทบต่อธนาคาร การที่ธนาคารมีลูกหนี้ที่ดีน้อยลงเนี่ยทำให้ระบบธนาคารไทยมีการเติบโตสินเชื่อติดลบ สินเชื่อติดลบถึง สิบห้า เดือนติดต่อกันนะครับธนาคารมีสถานะเป็นธนาคารซอมบี้ ซึ่งจะยิ่งทำให้วงจรของการเติบโตต่ำและหนี้เสีย ดำเนินต่อไป วิกฤตที่สาม วิกฤตแรก จี ดี พี ต่ำวิกฤตที่สองหนี้วิกฤตที่สาม ความสามารถในการแข่งขันต่ำข้อนี้เรารู้และเราก็ต้องหาทางออกให้ได้ ปัญหาคือระบบอุตสาหกรรมของไทยไม่สามารถสร้างรายได้ที่สูงเพียงพอสำหรับการเติบโตและการ ชำระหนี้ได้ ระบบอุตสาหกรรมไม่สามารถสร้างรายได้ สองแนวทางแก้ระยะยาว ถ้าไทยต้องการมีรายได้ต่อหัวเทียบเท่ากับมาเลเซีย ซึ่งมีรายได้สูงกว่าเราถึงสองเท่านะ รายได้ต่อหัวนะ ของมาเลเซีย ถ้าเราต้องการจะ มีเท่ากันกับมาเลเซียไทยจำเป็นต้องเปลี่ยนไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงโดยต้องปฏิรูปสู่ระบบอุตสาหกรรมที่เน้น สเต็ม สเต็ม คืออะไรวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี วิศวะและคณิตศาสตร์ Science Technology Engineering and Mathematics สเต็ม ต้องไปทางนั้น อุปสรรค ดอกเตอร์ ชาติชายบอก นี่ไม่ใช่สูตรสำเร็จที่ได้ผลเร็ว เป็นงานที่ต้องใช้เวลาถึง ยี่สิบ ปีเพื่อยกเครื่องระบบการศึกษาทั้งหมด อันนี้งานยากแต่เป็นงานจำเป็นต้องทำข้อเสนอแนวทางที่แก้ไขที่ต้องยอมรับความเจ็บปวดนะครับดรชาติชายบอก ทางออกของปัญหาต้องไม่ใช่การแก้แบบมิกกี้เมาส์ คือแก้ไขแบบเล่นๆฉาบฉวย แต่ต้องเป็นแนวทางที่เจ็บปวด ยกตัวอย่างอาร์เจนตินา ประธานาธิบดีจาเวียร์ มิเลีย ลดอัตราเงินเฟ้อที่สูงกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยการตัดค่าใช้จ่ายของรัฐบาล สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัดค่าใช้จ่ายรัฐบาล สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปฏิรูปตลาดครั้งใหญ่ แม้จะเจ็บปวดแต่ก็ทำให้ชาวอาร์เจนตินารู้สึกถึงประโยชน์จากอัตราเงินเฟ้อที่ลดลง จาก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคิดดู เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองทางออกของไทยอีกเรื่องหนึ่งการแก้ปัญหาหนี้ปัญหาหนี้เสียจะไม่สามารถแก้ไขได้จนกว่าจะมีการปรับปรุงความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้อย่างแท้จริง ไม่ใช่สร้างภาพลวงๆไปอุ้มชั่วคราวแล้วบอกว่าแก้แล้ว ต้องหยุดปรับโครงสร้างหนี้ปลอม ซึ่งดรชาติชายเรียก fake debt restructuring ธนาคารจะกลับมาทำงานได้อีกครั้งหนึ่งถ้าหาก ไม่มีการปรับโครงสร้างหนี้แบบปลอมๆคือปรับจริงๆฉะนั้นนี่คือบทวิเคราะห์ที่ พูดถึงคำว่าไทยตอนนี้เป็น sick man of ASEAN เนี่ย คำนี้ดร ชาติชายผาลุสุขเขียนในบางกอกโพสต์อาจจะบอกว่าอาจจะพูดเกินเลยไปหน่อยแต่ผมว่าไม่เกินเลยนะ เราต้องเตือนกันอย่างตรงไปตรงมาจริงๆเลยว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ปฏิรูปจริงเนี่ยไปไม่รอดนะประเทศไทย บทวิเคราะห์นี้คอลัมน์นี้ผมคิดว่า น่าสนใจจึงเอามาเล่าให้ฟังเช้าวันนี้ ดรเอก็อาจารย์เอก็ไปติดตามอ่านเรื่องนี้ช่วยกันวิเคราะห์เหมือนกัน ว่าสรุปว่าที่ผมพูดเนี่ยกับทางออกเนี่ยอาจารย์เอประเทศไทยต้องทำอย่างไรเพื่อไม่เป็นคนป่วยของอาเซียนครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งจากบางกอกโพสต์ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนเลยนะครับ ซึ่งบทความนี้ได้วินิจฉัยภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยในปัจจุบันไว้อย่างน่าสนใจมากครับ
ใช้คำว่าโคม่าเลยใช่ไหม
เรื่องมันเริ่มจากพาดหัวนี้เลยครับ
อืม
ที่ค่อนข้างน่าตกใจมาก จากนักเศรษฐศาสตร์คุณชาติชายพาราสุข ที่ตีพิมพ์ในบางกอกโพสต์นะครับเขาเปรียบเทียบว่าตอนนี้ประเทศไทยคือคนป่วยแห่งอาเซียน โอ้โห เป็นคำที่แรงมากนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นคำที่เราไม่ได้ยินใช้กับเศรษฐกิจไทยมานานมากแล้ว นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่เราจะมาวิเคราะห์กันในวันนี้
อืม
เป็นคำกล่าวที่แรงมากจริง ๆ นะครับคำถามสำคัญก็คือ
อืม
เอ๊ะ แล้วมันมีหลักฐานอะไรมายืนยันคำพูดนี้บ้างล่ะ เดี๋ยวเราจะไปไล่สำรวจอาการต่างๆ
เออ
ที่ผู้เขียนบทความเขาได้วินิจฉัยเอาไว้กันทีละข้อเลยครับ โอเคครับมาเริ่มกันที่อาการแรกเลยที่บทความเขาชี้ให้เห็น
อืม
ซึ่งอาจจะเป็นต้นตอของปัญหาทั้งหมดเลยก็ได้
อืม
นั่นก็คือวิกฤตเรื่องการเติบโตทางเศรษฐกิจครับ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจมากในสไลด์นี้นี่คือข้อมูลจาก ไอ เอ็ม เอฟ ที่บทความนี้เอามาอ้างเองนะครับ จะเห็นว่าการคาดการณ์การเติบโตของ จี ดี พี ไทยในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยเขาคาดว่าจะโตแค่
อืม
หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ฟังแล้วน่ากังวลไหมครับ
อืม
คือมันต่ำที่สุดในบรรดา
อืม
สิบ ชาติสมาชิกอาเซียนเลยนะ แล้วพอเอามาทำเป็นกราฟเทียบกันแบบนี้
อืม
โอ้โห ยิ่งเห็นภาพชัดเลยครับว่า พอเอาตัวเลขการเติบโตของเราไปเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านแล้วเนี่ย เรากำลังตามหลังอยู่มากขนาดไหน ซึ่งก็เป็นภาพที่น่ากังวลไม่น้อยเลยครับ
อืมอืม
แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือปัญหานี้มันไม่ใช่แค่เรื่องระยะสั้นๆ ปี สอง ปีนะครับ แต่บทวิเคราะห์เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนโรคเรื้อรังเลยครับ
อืม
ที่อาจจะกัดกินเศรษฐกิจของเราไปอีกนานเลย
อืม
อ่ะ ลองดูตารางนี้กันนะครับ
อืม
พอมองไปยาวๆในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันสามสิบ เนี่ยสถานการณ์ก็ยังไม่ดีขึ้นเลยครับ บทความเขาคำนวณจากข้อมูล
อืม
ไอ เอ็ม เอฟ เหมือนเดิมว่า ค่าเฉลี่ยการเติบโตของเราจะอยู่ที่แค่
อืม
สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ในขณะที่ดูสิครับ
อืม
ฟิลิปปินส์ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์เวียดนาม หกจุดสามเปอร์เซ็นต์คือผู้เขียนเขาเลยคาดการณ์ว่าไม่แน่ว่าภายในปี
อืม
สองพันสามสิบ เศรษฐกิจไทยอาจจะร่วงจากอันดับ สาม ไปอยู่อันดับ ห้า ของอาเซียนเลยก็ได้ โอ้โห หมายความว่าเพื่อนบ้านเราอาจจะแซงหน้าไปอย่างน่าใจหายเลยครับ
อืม อื
เอาล่ะครับพักเรื่องการเติบโตไว้ก่อน
ม
ไปดูอาการที่ สอง กันต่อเลยที่บทความเขาชี้เป้าไว้ นั่นก็คือวิกฤตหนี้สินที่มันหนักอึ้งจริง ๆ ครับ ตัวเลขนี้นี่ต้องบอกว่าน่าตกใจมากนะครับ
อืม
ประเทศไทยเราเนี่ยติดอันดับ เจ็ด ของโลกเลยนะ ในเรื่องสัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี ที่สูงถึง แปดสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์คือลองนึกภาพตามนะครับหนี้ของคนทั้งประเทศรวมกันเนี่ยเกือบจะเท่ากับมูลค่าเศรษฐกิจทั้งหมดที่เราทำมาหากินกันได้ใน หนึ่ง ปีเลยนะ ซึ่งมันสูงกว่าประเทศรวยๆ อย่างฮ่องกงหรือนอร์เวย์ซะอีก แต่จุดสำคัญที่ผู้เขียนเขาเน้นมากๆเลยก็คือ มันไม่ใช่แค่ปริมาณหนี้ครับ แต่เป็นประเภทของหนี้ คือในประเทศรายได้สูงๆเนี่ยหนี้ส่วนใหญ่เขาเป็นหนี้บ้าน หนี้ที่เอาไปสร้างสินทรัพย์ แต่ของไทยเนี่ยหนี้กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี มันเป็นหนี้เพื่อการบริโภคอื่นๆครับ ซึ่งผู้เขียนมองว่ามันเป็นหนี้ที่สูงเกินกว่าจะจ่ายคืนไหว เพราะมันไม่ได้สร้างรายได้อะไรกลับมาเลย ไม่เหมือนการซื้อบ้านนั่นเองครับ
อืมอืม
ก่อนจะไปกันต่อขออธิบายคำศัพท์สำคัญคำหนึ่งก่อนนะครับคำว่าหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า เอ็น พี แอล มันก็คือสินเชื่อที่ลูกหนี้ไม่มีปัญญาจ่ายคืนตามกำหนดนั่นแหละครับ ซึ่งเป็นตัวชี้วัดสุขภาพเศรษฐกิจที่สำคัญมากๆเลย
เออ
และนี่แหละครับคือจุดที่ผู้เขียนเขาตั้งคำถามแบบตรงๆเลยกับตัวเลข
อืม
เอ็น พี แอล ที่ทางการประกาศออกมา ด้วยประโยคที่ว่า
อืม อืม
จะล้อกันเล่นหรือเปล่า มันเหมือนการส่งสัญญาณเลยครับว่า
อืมอืม
เฮ้ ตัวเลขที่เราเห็นกันอยู่น่ะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดนะ สไลด์นี้จะโชว์ให้เห็นเลยครับว่ามันต่างกันขนาดไหน คือตัวเลขทางการบอกว่า เอ็น พี แอล เราอยู่ที่แค่ สองจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ผู้เขียนบทความเขาประเมินว่าของจริงน่ะน่าจะสูงเกิน
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปไกลเลย ทำไมล่ะ
อืม
ก็เพราะมันมีการปรับโครงสร้างหนี้ครับ
อืม
พูดง่ายๆก็คือการแปลงหนี้เสียให้ดูเหมือนเป็นหนี้ดี มันคือการซุกปัญหาไว้ใต้พรมครับ
อืม
ไม่ใช่การแก้ปัญหา
อืม
แล้วพอซ่อนหนี้เสียไว้เยอะๆ
อืม
มันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
มันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าธนาคารซอมบี้ขึ้นมาครับ คือธนาคารพวกนี้มีหนี้เน่าเยอะมากจนตัวเองก็แทบจะเอาตัวไม่รอดแล้ว
เออ
ก็เลยไม่กล้าปล่อยกู้ใหม่ๆเข้าไปในระบบเศรษฐกิจอีก
อืม
แล้วทีนี้ธุรกิจดีๆที่เขาต้องการเงินทุนไปขยายกิจการ ก็กู้ไม่ได้ สุดท้ายเศรษฐกิจโดยรวมก็เลยหยุดนิ่งชะงักไปเลยครับ ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันเลยกลายเป็นวงจรอุบาทแบบที่บทความเขาอธิบายไว้เลยครับ
อืม
ซึ่งเราสรุปมาเห็นภาพง่ายๆในสไลด์นี้เลย
อืม
คือมันเริ่มจาก หนึ่ง ลูกหนี้จ่ายหนี้ไม่ได้ สอง
อืม
แบงก์ก็ซ่อนหนี้เสียแล้วก็ไม่ปล่อยกู้ใหม่ สาม
อืม
เงินในระบบเศรษฐกิจก็น้อยลง และสุดท้าย สี่ จี ดี พี ก็ยิ่งโตช้าลงไปอีก มันเป็นลูปที่ฉุดรั้งเศรษฐกิจเราลงไปเรื่อยๆเลยครับ เอาละครับมาถึงอาการที่
อืม
สาม และเป็นอาการสุดท้ายตามบทวิเคราะห์นี้นะครับ ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่แท้จริง
อืม
เป็นรากของปัญหาทั้งหมดเลยก็ได้ นั่นก็คือการที่เรากำลังสูญเสียความสามารถในการแข่งขันไป และนี่อาจจะเป็นหัวใจของปัญหาทั้งหมดเลยครับ
เออ
ตามบทวิเคราะห์นี้นะเขาบอกว่าต้นตอจริง ๆ ก็คือ ระบบอุตสาหกรรมของไทยมันไม่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้มากพอที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้โต
อืม
แล้วก็ทำให้คนมีเงินพอที่จะไปจ่ายหนี้ได้นั่นเอง แล้วทางออกล่ะ
อืมอืม
คืออะไร ผู้เขียนเขาเสนอว่ามันไม่ใช่การกินยาแก้ปวดเล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่มันต้องการการผ่าตัดใหญ่เลย เปลี่ยนโครงสร้างกันเลยทีเดียว นั่นก็คือ หนึ่ง ต้องเปลี่ยนไปสู่อุตสาหกรรมที่ใช้ สเต็ม คือวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี วิศวกรรม คณิตศาสตร์เป็นฐาน สอง ต้องหันไปผลิตของที่มีมูลค่าเพิ่มสูงๆ และ สาม ซึ่งสำคัญที่สุดเลย คือต้องปฏิรูประบบการศึกษาใหม่ทั้งหมด พอวินิจฉัยอาการครบแล้วก็มาถึงช่วงจ่ายยาแล้วครับ
อืม
ซึ่งแนวทางการรักษาที่บทความนี้เสนอมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นยาขมหม้อใหญ่มากๆผู้เขียนเขาย้ำชัดๆเลยครับด้วยคำพูดที่ว่าไม่มีวิธีแก้ปัญหาแบบมิกกี้เมาส์มันหมายความว่าไง
เออคอมหม้อใหญ่ใช่แล้ว
ก็คือไอ้วิธีแก้แบบเล็กๆน้อยๆฉาบฉวย เอาตัวรอดไปวันๆเนี่ย มันใช้ไม่ได้แล้วกับปัญหาที่มันใหญ่และฝังรากลึกขนาดนี้
อืม
ในบทความเขายกตัวอย่างอาร์เจนตินามาเทียบให้เห็นภาพเลยครับ
อืม
ที่นั่นเขาใช้ยาแรงหรือที่เรียกว่า
อืมอืม
shock therapy คือตัดงบประมาณลงมหาศาล
อืม
ปฏิรูปตลาดครั้งใหญ่ แน่นอนว่ามันเจ็บปวดมาก มีคนได้รับผลกระทบเยอะ แต่ผู้เขียนมองว่ามันคือการตัดสินใจที่เด็ดขาด
อืม
เพื่อแก้ปัญหาที่ต้นตอจริง ๆ ซึ่งมันตรงข้ามกับการแก้ปัญหาแบบจิ้มจิ้มแตะๆที่อาจจะยิ่งทำให้ปัญหามันยืดเยื้อออกไปอีก บทวิเคราะห์นี้เรียกได้ว่าวินิจฉัยอาการของเศรษฐกิจเราไว้ได้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ แต่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดที่บทความนี้ทิ้งเอาไว้ มันไม่ใช่คำถามสำหรับรัฐบาลอย่างเดียว แต่เป็นคำถามสำหรับพวกเราทุกคนเลย ว่าเมื่อเรารู้แล้วว่าเราป่วยเป็นอะไร ในฐานะคนไข้ เราพร้อมที่จะกินยาขมหม้อนี้เพื่อรักษาให้หายขาด หรือว่าจะเลือกป่วยแบบเรื้อรังแบบนี้ต่อไป
อืม อืมขอบคุณมากอาจารย์เอนี่แหละเป็นโจทย์สำคัญ ยาขมหม้อใหญ่ นี่เราต้องยอมรับเราต้องกินยาขม เรากลัวยาขมมากครับคนไทย กลัวอะไรที่มันยากกลัวอะไรที่มันไม่สะดวกกลัวอะไรที่มันไม่สบาย แต่มาถึงจุดหนึ่งแล้วครับที่เราไม่สามารถจะอยู่อย่างนี้อีกต่อไปได้ เราจะเป็นคนป่วยอาเซียนและคนป่วยเอเชีย ถ้าเรายังคิดแบบเดิมทำแบบเดิมครับ เช้าวันนี้เรา เริ่มต้นด้วยข่าวคราวที่อาจจะไม่ดีนักแต่ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคน ต้องช่วยกันคิดช่วยกันอ่านแสดงบทบาท และให้รัฐบาลผู้ที่รับผิดชอบได้รู้ได้เห็น ว่าเราจะไม่อยู่เฉยๆ เราติดตามข่าวสาร ผ่าน Suthichai Live ผ่าน ช่องทางต่างๆที่ผมเชื่อว่าเราทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงมีหน้าที่ที่จะต้อง สร้างความตื่น ตัวให้กับรัฐบาล ผู้รับผิดชอบและตัวเราเองด้วยครับเราต้องพร้อมที่จะกินยาขม เพื่อจะฟันฝ่าอุปสรรคนี้เพื่อ ตัวเราเองลูกหลานคนไทยทุกคน จากนี้ไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม